สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารากันค่ะ ส่องของขวัญมาร์ชจุฑาวุฒิเปย์แฟนสาวที่หมอทั้งวงการต่างอยากได้ มีแฟนเป็นคุณหมอย่อมเข้าใจเรื่องเวลาว่างที่แทบจะไม่มีเลย เช่นเดียวกับคู่ของนักแสดงหนุ่ม มาร์ชจุฑาวุฒิกับเยลลี่แฟนสาวนอกวงการดีกรีคุณหมอคนสวย ล่าสุดเนื่องในวันเกิดของหมอเยลลี่แล้วหนุ่มมาร์ชก็ได้พาหวานใจไปดินเนอร์ฉลองแสนหวานฉ่ำ แต่ที่เซอร์ไพรส์และทำเอาคุณหมอแสนประทับใจคือของขวัญวันเกิดที่แสนพิเศษ โดยคุณหมอเยลลี่ได้โพสต์เอาไว้ว่า Another year older ขอบคุณทุกคำอวยพรมากๆนะคะ และของขวัญสุดพิเศษจากคนข้างๆ เดี๋ยวจะรีบเอาไปใช้เลยค่ะ